มาเราจะมาเปิด Robin กัน ซึ่งจะเหลือไว้เปิด Light Cone หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่า let's go นา อ๋อ no อันหนึ่งลืมนับเลย อันนี้ยี่สิบแล้วเดี๋ยวนะ เปิดไว้เผื่อล่าสุดห้าสิบห้ายี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่สิบก็เท่ากับวันนี้เปิดหกสิบแล้ว โลที่เจ็ดสิบอ่า no ออกยากชิป สรุป ไลน์นี้อด ไอ้เหี้ย ไปเฮียกยา มา อันนี้วันถัดมา หลังจากที่กูเล่นเนื้อเรื่องมานะฮะ ซึ่งยังเล่นไม่เสร็จหรอก เห็นไอ้ด้านซ้ายบนนี่ไหมกูยังเล่นไม่เสร็จนะฮะ ไอ้เหี้ย โอเค เราถึงที่หมายของเราแล้ว การเปิด Robin ของเรา โอเค เว้นที่ไว้ให้ที่หนึ่ง เว้นให้เขา เอา เอาตัวล่อมาด้วยคนหนึ่ง นี่ แล้วก็ ไปเปิดเขากัน let's go ไปโลที่แปดสิบ อืม มาละ หน้าตู้หรือหลุด ดูกัน เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยอ้า no มีแถมเปล่า ไอ้เหี้ยไม่มีด้วยคุย อ้าฟัก อ้า พ่อไอ้เหี้ยเลิกเล่นสัตว์ ไม่รู้เอามาดูเองฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว yes มาแล้ว มาแล้ว yes โอ้โห ตัวแรกเลย เบิ้ลไหมสองไอ้หนึ่งนับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหมดละ อ๋อ yes yes yippee
เหี้ยหมีไอ้เหี้ยกูเดิน
มันก็ซ้ำดิวะ
ไอ้ยมึงเดินเล่นได้ไหมมึงเดินมึงเดินเล่นได้ไหม ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยหกสิบ Stellar Jade นะไอ้สัสกูเจอ bug ไอ้เหี้ยหกสิบ Stellar Jade
เออ
หกสิบ Stellar Jade นะไอ้เหี้ย
ไอ้ยกูยังกูยังไม่ได้เลย